สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคน อันนี้อ้อยรักเกษตรก็พาทุกคนนะคะ มาดูต้นทุเรียนเลี้ยงแดดอีสาน100%ค่ะ เมื่อวานอ้อยก็ทำงานฉีดยาป้องกัน และ กำจัดโรคพืชแมลง ฉีดอาหารนะคะ ให้กับน้องๆทุเรียน ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ้อยก็ดูแลเองเลยนะคะ ก็จะมาจ้างน้องช่วยลากสายฉีดยา เฉยๆ เพราะรู้สึกว่าเราต้องดูแลเขาเองด้วย <laughs> อะไรอ่ะด้วยจิตวิญญาณของเราเราไม่อยากให้เขาแบบ สูญเสียไปแม้แต่ใบเดียว อยากให้เขาความสวยงามคงอยู่นี่คือยอดเดินมาแล้วนะคะ วันนี้บรรยากาศเนาะ ครึ้มฝนมากๆเลยทุกคน ตอนนี้นะคะก็มีให้ กำลังใส่ปุ๋ยกัน วันนี้อ้อยจะออกพื้นที่นะคะทุกคน ไปเลาะ สวยงามจ้าสวยงามเนี่ยให้เพื่อนเอาหญ้าออก สวยจริงๆ สวยสวยสวย เราจะใส่ไม่เยอะเนาะ ใส่ต้นละ ประมาณ เนี่ยไม่เกินประมาณ10 เม็ด อ้อมๆโคนไป มีผู้ช่วย2 คน อันนี้ ดูแล ต่อเนื่องและถูกตามหลักวิทยาศาสตร์ ให้ตามความต้องการของพืช ไม่ใช่ให้ตามความต้องการของเรานะคะ ให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆได้ ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยเป็นอาหารเป็นยาเป็นน้ำ ทุกอย่าง ตามความต้องการของพืช ไม่ใช่ตามความต้องการของเรา บรรยากาศดีนะจ๊ะเนาะ อากาศก็ดีดีมื้อนี้ โห ว้าว อากาศดีค่ะจ้ะ สวยงาม ไปก่อน วันนี้มี หลายพื้นที่ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมหลายๆสวนใน สวนทุเรียนในภาคอีสานหลายๆสวนเลยค่ะวันนี้ ว่าอ้อยจะไปที่ไหนบ้างทุกคนรอติดตามชมด้วยเด้อ พูดน่ะเบิ่งยอด โอ๊ยก่อนไปข่อยให้เบิ่งยอดอีกก่อน ข่อยสะออนยอดทุเรียนเจ้าของ นี่แหละค่ะ ใบไหนที่เขาเสื่อมสภาพแล้วเขาก็ไปไม่ต้องเสียดาย เราก็รักษาใบ ใหม่ คือทุกคนใบทุเรียนนะไม่จำเป็นต้องให้เขียวปัดเลยนะ ไม่ต้องเขียวปีนะคะ เขียวออกเหลืองแบบนี้คือเขาก็ยังสังเคราะห์แสงได้คือแบบนี้ดีค่ะ ดีโดยธรรมชาตินะ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเขียวปัด เอ้าทำไมอ้อยกล้าพูดล่ะ <laughs> โอ๊ยข่อยกับว่าจักสิบอกว่าจั่งใด ทุกคน ตามนี้แหละค่ะ ไทยบ้างกลางบ้างอีสานบ้าง ดีตัวข่อยบ่เว้าไต้พร้อม ม่วนสนุกสนานเฮฮาอยู่กับสิ่งที่ฮักก็มีความสุข โอ้ เจ้าคือเป็นฮูดีแท้พู้นน่ะ ไปตามระยะเวลา ผู้ช่วย ผู้ช่วย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย